Triton สองพันสิบเก้า นะครับ สีไทเทเนียม ตัวนี้แถมปลดล็อกจอ แถมกดเรียกหารถ อันนี้ลูกค้ามาทำกันขโมยนะครับ กันขโมยก็คือ ฟังก์ชันที่จะเป็น Security Alarm ถ้ามีคนมาเปิดรถเราโดยที่ไม่ได้ปลดล็อกประตูจากรีโมทนะครับ หรือว่ากดที่ข้างประตูเนี่ย มันจะมีเสียงร้องเตือน แต่เราดูฟังก์ชันอื่นก่อนนะครับ อันนี้กดล็อกสองทีแตรดังนะครับ แล้วก็ Welcome Light Welcome Light ก็คือกดปลดล็อกที่รีโมท ไฟหรี่ติดนะครับ เป็น Welcome Light กดล็อกก่อน เดี๋ยวดูกันขโมยกันว่าทำงานยังไง อันนี้ทำกันขโมยก็มีอื่นๆที่น่าสนใจก็มี Welcome Light มี Coming Home นะครับ มีปลดล็อกประตูตอนดับเครื่อง แล้วก็รุ่นที่เป็นหน้าจอตัวเนี้ยปลดล็อกได้ เอามือถือขึ้นจอได้นะครับ วันนี้กันขโมยทำงานแล้วนะครับ เราก็จะเห็นสภาวะไฟ status กระพริบลักษณะนี้นะครับ คือเริ่มทำงานแล้ว ถ้ามีคนมาเปิดประตูรถนะครับ อันนี้เอื้อมมือไปปลดนะครับ สมมติว่ามีคนเปิดประตูโดยไม่ได้ปลดล็อกที่รีโมทครับดังนะครับ ยกเลิกด้วยการกดปุ่มที่รีโมทปุ่มไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง coming home coming home ก็ หลังจากเราดับเครื่องนะครับ ภายใน หกสิบ วิ โยกไฟสูงหนึ่งทีนะครับ ไฟหน้าจะติดค้างให้นะครับ อันนี้เราสตาร์ทรถอยู่ กดดับเครื่องปุ๊บ ยกไฟสูงนะครับ อ่า ไฟหน้าจะติดให้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะติดให้เป็นเวลา สามสิบ วินะครับ เราปิดประตูเราล็อกรถนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่ ประมาณว่านำทางเข้าบ้านนะครับ ในความหมาย ในสเปคของปี สองพันสิบเก้า มีให้นะครับ แต่ไม่ทำงาน อันนี้เราเปิดให้นะครับ เดี๋ยวดูว่า จะดับไหม สามสิบ วิ อ่า ดับไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ